สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เท่าที่ดูนะครับไพ่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้าง positive เยอะเหมือนกันนะมีไพ่เสียจริงๆก็มีแค่ใบเดียวนะครับส่วนไพ่ราชินีถือดาบอันนี้ก็กลางๆก็ไม่ได้ถึงกับเสียทุกอย่างมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ประจำตัวคุณขึ้นเป็นไพ่ The Hierophant The Hierophant แปลว่าตัวเราเองอาจจะมีการคิดการตัดสินใจมีการตกผลึกในเรื่องของความคิดมากขึ้นนะครับมีแนวความคิดมีในเรื่องของ การมีสติกับการแบบยับยั้งชั่งใจนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกได้มากขึ้นหรือมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรียนรู้กับในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการมองมุมมองเปิดประสบการณ์นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่เราจะมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะลงตัวและมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีความถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยจริงๆเขาก็เรียกกันติดปากว่าเป็นไพ่พระเนาะพระสังฆราชนั่นแหละก็หมายความว่ามันก็จะต้องแบบทำอะไรแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับยึดหลักในเรื่องของการถูกต้องการถูกตามครรลองคลองธรรมถูกไหมครับเพื่อทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะมันก็จะทำให้เรามีความรักความสัมพันธ์ที่มีการเปิดรับเปิดกว้างและพัฒนาไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้น อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้ยังมีโอกาสที่เราจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงมากขึ้น4ไม้เกิดขึ้นด้วยนะครับสี่ไม้หมายถึงการเฉลิมฉลองหมายถึงความมั่นคงหมายถึงเรามีข่าวดีที่มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่มันเป็นแบบการก่อร่างสร้างตัวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือเราอาจจะมีการแบบพัฒนาการเติบโตการต่อยอดกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความหวานชื่นกันมากขึ้นสังเกตดูในตามหน้าไพ่นะครับมีความรู้สึกเหมือนยินดีปรีดานะครับมีความรู้สึกเหมือนกับความรักมันดู เสถียรมีความมั่นคงขึ้นเพราะว่าสี่ไม้เนี่ยมันคือความมั่นคง นะครับ ยังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยยังหมายถึงความรู้สึกที่มันเป็นแบบการฟูเต็มไปด้วยพลังงาน energy กับในเรื่องของ passion ที่มันเป็นแบบ อะไรที่มันดูรู้สึกแบบมั่นคงมากขึ้นนะครับความสัมพันธ์มันพัฒนาดีจนถึงเรามีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างดูแล้วความรักมันดูแบบ happy มันดูมั่นคงขึ้นมันดูเหมือนเสถียรกับในเรื่องของสิ่งต่างๆแบบนี้มากขึ้นถูกไหมครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีการแบบปลดล็อกปลดปล่อยพลังงานอาจจะดูเหมือนกับว่ามองโลกในแง่ดีมากขึ้นมีไพ่ราชินีถือถ้วยเกิดขึ้นด้วยราชินีถือถ้วยนะครับหมายถึงตัวเราเองอาจจะแบบเหมือนมีพลังงานกับในเรื่องของการมองทิศทางมุมมองอารมณ์ความรักความสัมพันธ์นะครับกับในเรื่องของทัศนคติสิ่งต่างๆเหมือนเราจะค่อนข้างดูเข้าใจนะครับหรือดูแบบดูดีกับในเรื่องของการเปิดรับกับพลังงานที่บวกมากขึ้นนะครับราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูเป็น positive นะครับเป็นในเรื่องของมุมมองความรู้สึกที่แบบเป็นทางบวกเพราะอะไรเพราะราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าสั่งสมประสบการณ์กับในเรื่องของความรู้สึกมานะครับแล้วก็ค่อนข้างดูใจเย็นอดทน นิ่งนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบสงบเยือกเย็นอะไรประมาณนี้นะมันจะทำให้เราค่อนข้างแบบมองเห็นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นมีคุณสมบัติที่อ่อนหวานอ่อนโยนอ่อมน้อมถ่อมตนด้วยมันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันยิ่งเกิดความมั่นคงความเสถียรนะครับเราเอาเหมือนกับคุณเคยได้ยินไหมครับถ้าใครกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ความรักมันดูไม่ตอบโจทย์ความรักดูมีปัญหาความรักดูเหมือนแบบมันดูยากให้เราอะพยายามแบบเขาเรียกว่าใจดีสู้เสือ นะครับใจดีสู้เสืออาจจะทำให้เราอะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับมีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีมีไพ่ใบนี้ราชาถือไม้ราชาถือไม้เนี่ยต้องรู้จักที่จะต้องแบบพัฒนาในเรื่องของการมองการไกลหรือการพัฒนาในเรื่องของการแบบปฏิสัมพันธ์การคุยนะครับการเจรจาการมีแบบมีแผนนะกับในเรื่องของการวางระบบวางระเบียบกับในเรื่องของการวางอนาคตอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แบบเหมือนสเปะสปะคิดอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับไม่ได้แบบเหมือนไปตายเอาดาบหน้าแบบนั้นนะเนาะเพราะว่าราชาถือไม้เป็นอะไรที่ค่อนข้าง เนี่ยดูตามหน้าไพ่เลยนะครับเป็นผู้ชายที่สูงอายุแล้วก็จับไม้เท้าเนาะแล้วก็มีรูปสิงห์แล้วก็รูปกิเลนเหรอไม่แน่ใจนะครับเป็นกิ้งก่านั่นแหละเป็นตัวแทนของธาตุไฟมันหมายถึงสติปัญญาความคิดแล้วก็ passion นะครับ แบบเก๋าเกมแล้วอะนะครับดูสิอายุค่อนข้างเยอะแล้วอะมันหมายถึงว่าเราอะมีวุฒิภาวะเราผ่านโลกมาเยอะเราผ่านความรักมามากเรารู้จักที่จะแบบเหมือนอดทนอดกลั้นได้อะนะครับถึงแม้เราจะใจร้อนแต่เราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีเหตุมีผลรองรับอะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนไม่ใช่ว่าทำอะไรตามอำเภอใจกับความคิดขนาดนั้นนะเนาะอะไรประมาณเนี้ยถ้าบวกกันแล้วอะยังไงความรักความสัมพันธ์อะมันมีโอกาสที่จะเติบโตมั่นคงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าคุณต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นมันเติบโตมันก้าวกระโดดหรือมันเป็นไปในทิศทางที่ดีมันมีโอกาสที่เราจะมีความสำเร็จนะครับหรือมีความ success กับในเรื่องของความรักที่ดีถ้าเรารู้จักมองการไกลการปรับกลยุทธ์กับการวางแผนนะครับการวางแผนอนาคตแล้วก็พยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนพยายามรับพลังงานในทางที่มันเป็น positive แล้วก็ความรักความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆมั่นคงแล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือมีอะไรที่มันเป็นการตอบโจทย์กับสิ่งที่เรานั้นมีในทิศทางที่ดีเช่นกันนะครับ ก็นั่นแหละถ้าเรามีสติในการ มีความรักความสัมพันธ์มันก็จะทำให้ความรักนั้นดีขึ้นพัฒนาได้เติบโตได้แล้วก็เหมือนกับมันเป็นอะไรที่เราแบบปลดล็อกแล้วก็เข้มแข็งกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีงามมากขึ้นมีไพ่ตัวเองมาด้วยไพ่ตัวเองเนี่ยเป็นไพ่ของเราต้องมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์แล้วก็ต้องพยายามยืดหยุ่นแล้วก็พยายามเข้มแข็งกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเรานะครับมีจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่ไม่อ่อนไหวมากเกินไปนะครับไม่โลเลแบบนี้หรือมีจิตใจที่ค่อนข้างดูแบบหนักแน่นน่ะมันอาจจะทำให้เราดูดีและมีเสน่ห์มากกว่าก็ได้เช่นกัน ในตามหน้าไพ่เป็นผู้หญิงที่กำลังแบบคลอเคลียกอดรัดสิงโตอยู่นะครับสิงโตอ่ะปกติแล้วเขาไม่ถูกกับมนุษย์หรอก ถูกไหมครับแต่ผู้หญิงคนนี้เลี้ยงสิงโตจนสิงโตอ่ะเชื่องนั่นและสิงโตอ่ะหมายถึงผู้ชายด้วยนะ ผู้หญิงก็คือผู้หญิงนั่นแหละนะครับมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าผู้หญิงสามารถที่จะใช้สติปัญญาในการที่จะเลี้ยงดูสิงโตให้เชื่องได้ด้วยสองมือนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ไม้โดยไม่ได้ใช้อาวุธไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้สติปัญญากับการทำให้สิงโตเชื่องก็คือผู้หญิงสามารถควบคุมให้ผู้ชายเชื่องได้ไม่ใช่เชื่องได้สิพูดผิดให้ผู้ชายนะครับรู้จักที่จะแบบ อยู่ในร่องอยู่ในรอยหรือสามารถควบคุมใจพิจิตใจเอาใจใส่ดูแลเขาจนทำให้เขามีความรู้สึกที่ เชื่อเรานะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเห็นไหมราชินีถือถ้วยมามันทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ทำให้เขาอะ แบบเหมือน เกรงใจเรานะครับรักเราหรืออาจจะแบบเหมือนต้องการเราอยู่ข้างๆอ่ะประมาณนั้นเหมือนกับสิงโตที่เล่นกับผู้หญิงคนเนี้ยเห็นไหมครับแนบชิดเลยมันหมายถึงว่าทุกอย่างอ่ะมันดูดีนะครับเพราะเรามีความคิดเราใช้สติเราไม่ได้ใช้แบบอารมณ์ในการแบบเชือดเฉือนหรือฟาดฟันกันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ไพ่มันขึ้นมาอยู่นะว่าบางทีเราก็อาจจะมีแบบหลุดบ้างหรือเราอาจจะมีแบบบางสิ่งที่อาจจะต้องพยายามเคลียร์กันด้วยก็อาจจะเป็นไปได้อยู่มีคิงถือดาบแล้วก็ราชินีถือดาบมาพร้อมกันนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะต้องแบบทะเลาะกันจนบ้านแตกหรือเปล่าไม่ถึงขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้าเรามีเหตุผลนะครับเขามีเหตุผลและเราต้องพยายามเคารพเหตุผลของกันและกันด้วยมันจะไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเราเอาอีโก้ใส่กันนะครับถ้าเราแบบพยายามแบบเหมือน เธอยอมสิฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ได้เป็นคนผิดอะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์กว่ามันจะลงตัวกว่ามันจะแบบอะไรมันก็จะดูยากไปหมดอย่าลืม keyword คืออะไรครับอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆที่เขาจะมองการไกลพยายามปล่อยวางนะครับพยายามอย่ายึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราควรทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่ายหรือทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายให้ได้นะเพราะว่าสิงโตเนี่ยนะครับไพ่ตัวเองเนี่ยมันบอกว่าคุณทำได้นะโดยการที่เราต้องใช้สติต้องใช้ความคิดต้องการตกผลึกให้มากกว่านี้นะครับและให้อิสระในการตัดสินใจอย่าควบคุมจนเกินไปนะครับ คือจริงๆอ่ะไพ่สตัวเองเนี่ยนะครับมันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียนิดนึงนะ คือสัญชาตญาณของสัตว์ป่าจะไม่ได้ยอมให้ใครอ่ะมาเป็นแบบเบอร์หนึ่งแทนน่ะนะประมาณนั้นก็พูดง่ายๆถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย คือคุณอาจจะสะกดข่มผู้ชายได้ก็จริงแต่คุณสะกดข่มเขาไม่ได้ตลอดนะครับถ้าตัวคุณเองนะครับควรจะต้องพยายามแบบ เขาเรียกไงดีล่ะต้องให้เกียรติกับฝ่ายชายด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ควบคุมผู้ชายได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายที่ถูก ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ถูกผู้หญิงสะกดข่มอันเนี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณนะครับก็ควรที่จะต้องแบบคุยกับเขาให้รู้เรื่องนิดหนึ่งว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะยอมเขาได้แต่คุณยอมเขาไม่ได้ตลอดชีวิตหรอกนะครับมันเป็นสัญชาตญาณมันไม่ใช่แบบ คือเราไม่เอาคือถ้าจะแบบเอาความเป็นสิทธิของชายกับหญิงนะครับเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยจริงอยู่ว่าผู้หญิงอาจจะยังเสียเปรียบอยู่บ้างแต่สิทธิของผู้หญิงตอนนี้ก็สามารถที่จะเทียบเท่ากับผู้ชายถูกไหมครับแต่ในความเป็นสัญชาตญาณของความเป็น คน นะครับเราก็ยังมีอยู่ก็คือผู้ชายก็คงจะ คือคุณอาจจะเป็นใหญ่ในบ้านได้แต่สุดท้ายอะนะครับก็จะบอกว่าจุดจบของเรามันอาจจะไม่สวยถ้าเราไม่ได้ลดบทบาทตัวเองลงไปแล้วให้ผู้ชายอยู่ข้างหน้านะครับมันก็จะคือโบราณเขาก็บอกนะว่าช้างเท้าหน้ากับช้างเท้าหลังผู้หญิงที่ดีควรที่จะต้องเอาคุณสมบัติที่ดีของผู้หญิงไปส่งเสริมผู้ชายนั่นคือสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่ไปนำหน้าผู้ชายแบบนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ผมเตือนด้วยความเคารพแล้วก็เตือนด้วยความหวังดีว่า บนโลกใบนี้นะครับ ผู้ชายอาจจะยอมคุณได้แต่เขายอมคุณไม่ได้ตลอดหรอก นะครับประมาณนั้นเนาะก็อยากจะบอกว่าบางครั้งราชาก็ยังเป็นราชา ราชินีก็ยังเป็นราชินีอยู่วันยังค่ำถูกไหมยังไงเขาก็ยังมีสัญชาตญาณความเป็นผู้นำนะครับอะไรประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเราก็ต้องพยายามแบบถอยบทบาทลงมาบ้างนะครับถ้าเก่งเกินไปอ่ะผู้ชายจะหมดความมั่นใจหมดความเป็นแบบผู้นำเขาก็อาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นานบางทีมันก็อาจจะต้องแบบมีปัญหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะไรแบบเนี้ยผมก็ไกด์ไลน์ให้แล้วกันว่าบางครั้งคุณก็ต้องยอมนิดนึงนะครับไม่ได้ยอมหมดนะยอมนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ได้มันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างนั้นลงตัวแล้วก็คลี่คลายสถานการณ์เป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีมีไพ่แบบนี้ก็คือไพ่ judgment ไพ่ของการหลุดพ้นนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบดูความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจนแหละ มันก็เลยทำให้เราอาจจะลุกขึ้นมานะครับในการที่จะเรียกร้องหรือปฏิวัติบ้างอะไรแบบนี้คือคุณสามารถที่จะเรียกร้องได้ปฏิวัติได้แต่อย่างที่บอกนะเราต้องใช้สติกับการที่จะต้องเอาชนะใจไม่ใช่ใช้อารมณ์แล้วก็ไม่ใช้การสะกดข่มจนเกินไปนะครับเราสามารถที่จะเอาชนะนะครับได้เนาะก็อยากจะบอกนะประมาณนี้นะครับผมเวลาไปเยอะแล้วก็อยากจะบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์ให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าเราพยายาม ค่อยเป็นค่อยไปเก็บเล็กผสมน้อยเข้าใจกับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ take care กันและกันสุดท้ายมีโอกาสสูงที่เขายังจะกลับมา ทำหน้าที่ในเรื่องของความเป็นคนรักที่ดีสำหรับตัวคุณได้นะครับและอาจจะต้องมองการไกลสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ